สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Payakorn ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนปี 2567 นี้ ถือเป็นเกณฑ์ดวงชะตาที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก ดวงชะตาของคุณจะได้ประสบพบเจอทั้งด้านดีและด้านที่ต้องระมัดระวัง รวมไปถึงบางคนก็ได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันด้วย เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณ สมัยก็ได้จัดทำคลิปวิดีโอ ให้ชาวลัคนาราศีเมษได้รับชมรับฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถย้อนเข้าไปชมในช่องกันได้เลยค่ะ ส่วนในคลิปวิดีโอนี้ เราจะเน้นที่ปัญหาหรือพูดถึงอุปสรรคที่ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์จะได้ประสบพบเจอ ซึ่งปัญหาที่จะได้หยิบยกมานั้นมีอยู่3ปัญหาหลักๆด้วยกันค่ะ ชาวเมษบางคนอาจจะได้เจอเพียง1ปัญหา บางคนก็จะเจอครบทั้ง3ปัญหา ซึ่งสมัยก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชม รวมไปถึงขอให้ชาวเมษดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท รอบคอบ และก็ขออวยพรอวยชัย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกป้องรักษาและคุ้มครองดวงชะตาของชาวเมษทุกคนค่ะ สำหรับปัญหา3ประการที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องพึงระมัดระวัง ปัญหาด้านแรกของชาวลัคนาราศีเมษคือ 1. ปัญหาด้านคำพูดคำจา คำพูดถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมาก ชาวลัคนาราศีเมษก่อนที่คุณจะพูดจะจาอะไร คุณจะต้องคิดให้รอบคอบ คุณจะต้องนึกถึงใจเขาใจเรา อย่าพูดเอาแต่สนุก อย่าพูดเอาแต่อารมณ์ อย่าพูดในคำพูดที่คุณเคยชินหรือคุ้นปาก บางคำที่คุณคุ้นชินหรือคุ้นปาก เมื่อคนอื่นได้รับฟังแล้วเขาอาจจะเกิดความไม่พึงพอใจก็เป็นไปได้ และชาวลัคนาราศีเมษบางครั้งนะคะ คุณต้องการจะสื่อความหมายกับผู้ที่รับฟัง ปรากฏว่าการสื่อสารของคุณนั้นไม่เป็นผล ทำให้คนที่รับฟังนั้นเข้าใจผิดเพี้ยน ไปจากสิ่งที่คุณตั้งใจจะสื่อความหมายก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการรวบรวมทุกถ้อยคำทุกคำพูดที่คุณจะเปล่งวาจาออกมาถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก ชาวลัคนาราศีเมษในระยะนี้นะคะ เรื่องของคำพูดคำจาเป็นเรื่องที่คุณจะต้องใส่ใจ และก็ให้ความระแวดระวังมากเป็นพิเศษค่ะ เพราะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่จะเกิดศัตรูจากคำพูดคำจาของตัวคุณ ความวุ่นวายจะเกิดจากการใช้อารมณ์ แต่ศัตรูมักจะเกิดจากคำพูดนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษจะพูดจะจาอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดี ระมัดระวังการพูดหยอกล้อ ทีเล่นทีจริง ซึ่งเมื่อก่อนนี้นะคะ คุณอาจจะเคยพูดหยอกล้อ เคยแซว เคยพูดแบบทีเล่นทีจริงกับใครบางคนที่คุณสนิทสนมด้วย แต่ในระยะนี้อาจจะทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วค่ะ ก็ต้องพึงระมัดระวังเอาไว้ รวมไปถึงระมัดระวังการพูดการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ระมัดระวังการพูดถึงบุคคลที่3 การพูดที่จะทำให้แต่ละฝ่ายนั้นเกิดการแตกหักหรือขัดแย้ง เป็นสิ่งที่คุณจะต้องรอบคอบให้มากนะคะ คำพูดคำจาที่เปล่งออกมาจากปากของเรา มันอาจจะสร้างความเสียหายได้มากกว่าที่เราคิด ชาวลัคนาราศีเมษบางคนบางท่านได้ไปเผลอรับปากอะไรกับใครบางคนเอาไว้ คุณก็ต้องดูด้วยนะคะว่าสิ่งที่คุณรับปากนั้นคุณทำได้จริงหรือไม่ คุณมีศักยภาพพอตามที่คุณพูดหรือไม่ คุณมั่นใจในสิ่งนั้นมากพอหรือไม่ เพราะถ้าคุณไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งรับปากค่ะ มันจะทำให้คุณนั้นเสียเครดิตเสียความน่าเชื่อถือ ปัญหาประการที่2ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีเมษที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนปี 2567 นี้ นั่นก็คือปัญหาทางด้านการงานค่ะ การหยิบจับการทำงานของชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะเกิดกับการสะดุดหรือมีสิ่งที่คุณจะต้องคอยแก้ไข อย่างเช่น ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะต้องส่งมอบงานให้กับลูกค้า ปรากฏว่าเกิดการตีกลับค่ะ ลูกค้าไม่พอใจในผลงาน คุณจะต้องคอยแก้ปัญหาให้ดีนะคะ เพื่อระมัดระวังการตีกลับของลูกค้า ก่อนหน้านี้คุณควรที่จะมีการอัปเดตสถานการณ์หรืออัปเดตงานให้กับลูกค้าได้ทราบเป็นระยะระยะค่ะ มีจุดตรงไหนที่ต้องแก้ไข ก็ค่อยๆแก้ค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไป ถ้าเกิดว่าไม่มีการอัปเดตงานให้กับลูกค้าได้ชมได้ฟังกันเลย ก็มีเกณฑ์ที่จะถูกตีกลับอย่างที่สมัยได้บอกไป ซึ่งคุณจะต้องมาแก้หนักกว่าเดิมนะคะ ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้น เสียทั้งเวลา เสียทั้งอารมณ์ มีความหงุดหงิด ชาวลัคนาราศีเมษต้องให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณค่ะ ขอให้ชาวเมษนึกถึงเรื่องนี้ให้ดี ลูกค้าหรือผู้คนที่เขารอผลงานของคุณอยู่ เขาอยากได้คุณภาพค่ะ แม้ว่าปริมาณจะไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่เมื่อคุณภาพมันได้ดังที่ใจเขาต้องการ เขาก็ยินดีที่จะจ่าย ยินดีที่จะรับเอาไว้ และไม่พอเท่านั้นนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับด้านการงานอาจจะเป็นในเชิงของการถูกเรียกใช้ถูกไหว้วาน หรือมีคนมอบหมายโปรเจกต์มอบหมายงานให้คุณทำมากจนเกินไป ทำให้คุณรู้สึกว่างานมันโหลดค่ะ งานมันหนัก ไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวคุณเอง และไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนในครอบครัวสักเท่าไหร่ ต้องรู้จักจัดการเวลาและบริหารเวลาให้ดีค่ะ ไม่เช่นนั้นก็อาจจะเกิดปัญหาด้านอื่นๆตามมา นอกจากปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเนื้องานที่คุณอาจจะโดนตีกลับแล้ว แล้วก็นอกเหนือจากปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการงานที่มันมากหรือล้นมือจนเกินไปแล้ว ก็ยังพึงระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับผู้คนเอาไว้ด้วยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะเจอกับคนที่ทำให้งานล่าช้า เกิดความติดขัดไม่ราบรื่น หรือไม่เช่นนั้นนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษ ถูกติฉินนินทาถูกใส่ร้ายป้ายสี หรืออาจจะมีคนจ้องจับผิดคนจ้องเพ่งเล็งในการทำงานของคุณอยู่ก็เป็นไปได้ ชาวลัคนาราศีเมษต้องพึงระมัดระวังเรื่องนี้เอาไว้ให้ดีค่ะ สำหรับประการที่3สิ่งที่จะเป็นปัญหาต่อตัวคุณ ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีเมษในระยะเดือนกันยายนปี 2567 นี้นั่นก็คือ ให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกง ให้ระมัดระวังการเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เสียเงินไปกับความไว้ใจค่ะ คุณไว้ใจใครบางคนมากเป็นพิเศษ คนคนนั้นอาจจะรู้เรื่องราวส่วนตัวหรือรู้เรื่องราวทางการเงินของตัวคุณมากค่ะ กลับกลายเป็นว่าเขาจะมาเอาผลประโยชน์จากตัวคุณหรือแอบยักยอก แอบขโมย หรือเกิดการกระทำที่ไม่น่าพึงพอใจเกิดขึ้นต่อตัวคุณค่ะ ซึ่งนอกจากการเสียเงินและผลประโยชน์แล้ว ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะเสียทั้งความรู้สึกไปด้วย ชาวเมษคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนใกล้ตัว บางทีนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินการทองหรือผลประโยชน์เท่านั้น มันอาจจะเป็นเรื่องของแรง เรื่องของเวลาด้วย อย่างเช่น เพื่อนร่วมงานกินแรงคุณ กินเวลาของคุณเป็นต้น และสำหรับชาวลัคนาราศีเมษบางคนนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายไปกับคนรอบตัวมากขึ้นค่ะ ใช้จ่ายเงินไปกับครอบครัว ใช้จ่ายเงินไปกับด้านสุขภาพ หรือบางทีนะคะ เครือญาติคนรู้จักอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนมาขอหยิบยืมเงิน และคุณเองก็รู้สึกอึดอัดและลำบากใจ กลับกลายเป็นว่าตัวคุณต้องหยิบยื่นเงินเข้าไปช่วยเหลือเขา ลักษณะนี้นะคะ มันก็เป็นสถานการณ์ของการที่ตัวคุณอาจจะถูกบังคับหรือบีบคั้นจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งร่วมด้วยก็ได้ สมัยจึงอยากจะเตือนให้ชาวลัคนาราศีเมษต้องคอยระมัดระวังและรอบคอบให้ดีค่ะ ก่อนที่จะส่งเงินให้ใครโอนเงินให้ใครหรือให้ใครหยิบยืมไป คุณจะต้องพิจารณาที่บุคคลด้วยนะคะ อย่าพิจารณาเพียงแค่ความสงสารหรือความเห็นใจเท่านั้น และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็น3ปัญหาหลักๆที่ชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสจะได้ประสบพบเจอค่ะ ซึ่งอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าชาวเมษบางคนอาจจะเจอเพียง1ปัญหาจาก3ปัญหา หรือบางคนอาจจะเจอทั้ง3ปัญหาหรือมากกว่านี้ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษท่านที่ได้เข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ คุณจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบให้มาก พยายามคิดดีทำดี พยายามประพฤติปฏิบัติตัวให้อยู่ในกฎในกรอบที่ดีงาม สิ่งต่างๆก็จะช่วยหนุนนำและส่งเสริมดวงชะตาของคุณได้ค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวเมษเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ